กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน โดยมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้อง มาพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็มาที่ดินใหม่พ่อแม่พี่น้องโดย มากับเพื่อนลาตี้และก็น้องๆสองคนพ่อแม่พี่น้องโดย ไปเบิ่งทางดินใหม่กันเลย โดยพ่อแม่พี่น้องทางน้องแหล่ก็
มาวันนี้วัน
ปรับเป็นกองลังแล้วก็ ชี้ย่างเข้าไปทางดินใหม่เลยพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง มาสบายดีทางเผื่อนละตีเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องโดย สบายดีเผื่อนละตี
สบายดี
มื้อนี้เพิ่นสิลองขี่รถถีบพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่า
แม่นบ่ได้ขี่มานี่ด้นเลยได้
บ่ได้ขี่มาโดนแล้วเพิ่นว่า
แต่ว่ารถถีบเพื่อนนะมีแต่ว่าเพิ่นซื้อให้แล้วก็แบบว่า
เพิ่นบ่แดดบ่
ตีนมันหัว
แดดแห้งแล้วนี่นะ
แดดแต่ว่าอดเอานะเห็นเผื่อหมู่เด้
<laughs> ไปไป
ไป เดี๋ยวข่อยขี่ไปก่อนเด้อขี่ไปก่อนก็ฮอดก่อนเด้
โอเค ได้บ่เลยทั้งจับทั้งขี่รถถีบ
เดี๋ยวเปิดคลิปก่อนไปบ่ขี่นำข่อยบ่
เมื่อกี้ดอกขยานตก
โอเคเดี๋ยวข่อยไปก่อน โดยเนาะตอนนี้สิขี่จักรยานไปที่ดินใหม่
ไปก่อนฮอดก่อนเพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดแล้ว ป้าแดดแห้งอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่มาหุงคอยนาตี
อยากจะมาเยี่ยม
แดดแห้งอีหลีพ่อแม่พี่น้อง
มาเยี่ยมเมืองดิน
มาเยี่ยมเมืองดินกับ
มาเยี่ยมแป๊บหนึงเลยกะ
พ้นบ่ตก เบิ่งต้นมะหุงของน้องแหล่แบบ ใกล้แล้ว จนบ่มีใบแล้วพ่อแม่พี่น้อง คาเวียก็เลยบ่ได้มานะ นี่ ต้นสะอมนี่มันเกิดได้ตี แม่นี่เด้
เกิดใหม่เนาะ
เกิดในนี่มันนี่
ลูกน้อย อ๋อหนาไฟจนสิไหม
อันนี้ต้นมะกอกได้นี่นะ มาปลูกกับแม่มือนะ ค่ะก็ยังเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้อง
โดยตอนนี้ขึ้นมาห่อนใช่ปะ
ฮ้อนแห้งเลยเนาะ
เดี๋ยวจนเอาอันนี้กลัวผัว โดยเนาะ
อากาศฮ้อน หูท้องฟ้า
แบบมันมันมันบ่มีหมองอันนะบ่มีหมองเศร้าห่มเลยมีแต่อยู่พุ่นแล้วเนาะอยู่เถียงพุ่น
แมน
<laughs> เขาก็บ่ได้มาหลายมือเติบไปแล้วนี่เนาะ
แมนแหละ
ได้มาตั้งแต่มาเบิ่งกันนะหัวห้าหัวพุ่นแหละ ทางเขาหัวอันนะ
บ่ได้มาโดนแล้ว
ก็บ่ได้แหวมาเลย ทางเพื่อนแมวแม่น้องดอนบ่อนแล้วแล้วเนาะ
ผู้
แล้วแล้วเนาะ
มันเขาขึ้นอยู่แล้วบ่เนาะ มันกิน
ยังตียังบ่ทันทาสีดิ
บางเฮือนกับแบบขึ้นอยู่ยังไม่ได้ทาสีกะ
โดย อืมขี่รถถีบมาค่ะยังขี่ได้คือเก่าแล้วนะ <laughs> ซ้ำนี่แล้วรถถีบขออยู่เพื่อนนะแต่ว่าตีนแวบ
กว่าน้อยกว่านี้เลย
น้อยกว่านี้บ่ รวมต่ำกว่านี้บ่
สำนีเลยเนาะ
ซ้ำกันนะขอ <laughs> ไปว่าสิไปอันจอดย่างอันอยุ่แหละก็ขี่ไปถ่ายคลิป
<laughs>
<laughs> ลงมาถ่ายคลิปปะนาง <laughs> แต่การ ไม่ได้เปลี่ยนยาง ถ่ายกันแล้วบ่มีนะถ่าย มาก็มายืนตากแดดเนาะเฮากันเนาะ
แมน
ก็เป็นหมองหนึ่งแล้วเนาะ
มันก็อันนั้นลงหน่อยหนึ่งเลย
โดยอันบดเนี่ยแล้วตอนนี้ก็
บดหน่อยหนึ่ง
สามโมงครึ่งสามโมงไฟเด้ เพิ่นเฮ็ดเฮือนแถวนี้สิแล้วบ่เลยเนาะถ้าเพิ่นมาอยู่นี่มีหมู่แล้ว
แมน เพื่อนน้องแหล่ยังมาได้เลยพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โดย อืม มีแต่เฮากะ
ว่าทางฮ้อนทางแดดอันนี้นี่
น้องลินเพิ่นนั่งขาอยู่ตู้พุ่นเนาะ อยู่กระต๊อบพุ่นแหละ
แมน
ก่อนที่ยืนกันคนบ่ได้ตกแล้วก็แห้งเบิ่นเนาะขี้ดินเนาะ
แมน
แห้งหมด
แห้งหมดเลย
โอ้ย
มาตอนเช้าทางน้องเหลกอนามัยทางเฮือนซาน ทูผอกทูพื้นพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยมาเยี่ยมยามทางดินนี่แหละ
กินข้าวกับยังเพิ่นนะ
ข่อยบ่กินข้าวกับตำมะหุงแล้ว
อืมกินข้าวกับตำบักหุ่ง <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
เนาะใส่อิหยังอันนี้อิหยังอันนี้นะ
ฮะ
อิหยังเพิ่นเอง
อันนั้นน้องลินเพิ่น
อืม
ใส่มาซื่อๆ
เลยเนาะ คืออ่อนคักแท้อันนี้นะบ่
เจ้าของเขาเจ้าบ่ได้มาบ่เนาะเฮือนหลังนี่นี่
ไปเฮาก็เบิ่งซ้ำนี่แหละเฮาไปอันนั่งอยู่เที่ยงพู้ปะ
ไปไปหาน้องลินเพราะว่ามันแดดแห้งเนาะ
อ่อนแห้งเลย แม่น
ไปบัดนี้
น้องลินเพิ่นก็นั่งขากับน้องละน้อยเพิ่นเนาะ มาเบิ่งก็ได้ก็มาเบิ่งนี่คือ มาจอบเบิ่งเนาะ เพิ่นบ่สิขี่รถถีบบัดนี้
เพิ่นนั่นแหละ
บ่หรือว่าให้เพิ่นขี่ให้ขี่ได้ไหมออกกำลังกาย
คอยบ่ขี่ดอก
<laughs> ไปลอง
ข่อยทั้งขี่ทั้งจับกล้องบ่ได้ให้เพิ่นจับให้ใช่ไหม
ว่า มา ขี่ให้เบิ่งหน่อยแป๊บหนึ่งเด้อ
จะดับนะจอ
<laughs> โดยก็ตอนนี้กำลังผู้วงเพิ่นกำลังสีลอดหัวออกไปเนาะ
โอ้
ให้เพิ่นขี่รถถีบออก ไม่ได้คอยขี่ขามได้บ่นี่สองสามอัน
ได้บ่
ได้อยู่ไปเลย อึบ ผู้วงเพิ่นสิเป็นคนถีบถีบไปหาเถียงเพิ่นในวันนี้ <laughs> ทีนี้น้องอาตีถีบมาเมื่อยค่ะ โดย
ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้อง
ไปไปเลย กลัวผัวไปนั่นแหละไป เพิ่นถีบไปงานไปทำงานเพิ่นก็แบบนี้เลยเนาะอย่าถีบไว้เลยเด้ข่อยไปไหม หมุทันได้ข่อยนี่ บ่ให้ข่อยขี่น้ำเลย ขึ้นแล้วจอดจอด เมื่อยย่างไหมมันแดดนะ
ขึ้นได้บ่
ได้ไป
เพิ่นบ่ยันตกติ
ย่านยังตก <laughs> ตกกระเจ็บสีสื่อแล้วเนาะ <laughs> โดย
ระวังนะ
ไปเลย
พอแล้วเกือบหงายเมื่อกี้นี้
มามา
มาที่ตูบน้อยเหมือนเดิม
เบรกบ่อยู่
มาเมื่อกี้นี้อันขี่รถถีบมากับเพื่อนลาตี้
ยาหาย
เบรกรถบ่ค่อยอยู่พ่อแม่พี่น้อง
มันเกิดสิหมักผม จับกล่องให้เลย
<laughs> มาก่อนมาหาทางน้องลินเพิ่นก่อน
ให้มันเห็นเอื่อยเลย
สบายดีน้องลิน
สบายดี
สบายดีน้องละน้อย
ห่อนกับห่อนขนาดนี้กับบ่มัดผมเลยยังอันนี้
สบายดีเนี่ยล่ะ
สบายดี สบายดี
<laughs>
น้องละน้อย ห่อนเพิ่นกับบ่มัด
เอาเปียให้น้องเนี่ยล่ะ
เพิ่นบ่มักอันน่ะ
อือเปียให้น้องเนี่ยล่ะ
เพิ่นบ่มักหัดผมบ่คือจังได๋
ไม่เห็นเพิ่นบ่มาหัด
บ่มัดสูงสูงมันจังเย็นนะบรรยากาศร้อนนี่มุดมัดได้
ป้าตัวเพลงค่ะนะ
เพิ่น
พ่อแม่พี่น้องทั้งเพื่อนละตีเพิ่นมัดให้กะน่ารักเลยบัดนี้
อืมงามอยู่เด้บัดนี้โห
น้องๆแล้วเนาะเอ้ ยงามเด้บัดนี้
ไว้สิบ่มัดผมใหญ่เลยเนาะ อืมสวยแหละนี่เห็นบ่ สวย
อุ้ย คิดว่าเท่ซะดอก
น้องลินน่ะไพ่เปียผมให้เจ้าล่ะ
แต่บุญมี
อืม
เปลี่ยนแต่มือได้ละ
เมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวาน
<laughs> น้องลินคือเป็นอันนั้น <laughs> ป้าสีมือดีได้อเนาะสานี่เนาะตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เพิ่นว่ายังงามคือเก่าอยู่สีผม โดย
อากาศก็แดดมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แดดเนาะมื้อนี้ก็ได้ รถนี่นะรับรองว่าใครอยากได้นี่ซื้อเอา
นี่รถคอยนี่
โดย และอักกว่าเอื้อยเด้
คือเอลตีบ่
แม่นบ่
อุ้ยสิงามเด้น้องข่อย
ว่าย่องย่องน้องสาวว่ะ
น้องไผนี่นะ บ่น้องไผคืองามแท้
งามคือเอื้อยบ่
อู้ขี้แมงวัน
น้อง
เบิ่งในคิวทั้งน้องละน้อยนะมีผมแม่พี่น้องปัดคิวของน้องแหล่บ่บ่มี
ว่าคิวข่อย คิวข่อยให้บ่มี พ่อยังคิวน้องละน้อยนะ
น้องละน้อยนี่ แบบ
คิวเพิ่นนี่มีได้นี่ปิ่นมาเอื้อยด้วยล่ะ
แบบมีคิวได้เพิ่น
เนาะ มีอนาคตตานำเด้นะฮะ
ป้าตัว
แต่ว่าทางเฮานี่อึดคิวเนาะ
แม่น
หากับบ่พอ แนมหาบ่พอ
<laughs> ยังยิ้มหน้ากันเลย เบิ่งได้เพิ่นยิ้มนะ
น้องน้องลินได้สะปิ่นหนาว่าน้องลินนะน้องลินนี่ผม
น้องลินได้มีอยู่บ่คิวนะเบิ่งดู
ผมหนาหน้าผมหนามาบาง บ่เห็น
บ่มี
มีอยู่
มีอยู่ทางน้องลินกะ
วันนี้เพิ่นพักเฮียนบ่วันนี้
แม่นมื้อวันจันทร์ก็ไปโรงเรียนแล้ว
มานั่งอยู่กระต๊อบเพิ่นนี่แหละ รอยน้องอาตี้สูบบ่ไหวและแดดแฮงโพด เนาะ เพิ่นก็นั่งอยู่ด้วยนี่คือมานั่งทางพี่ฮอดเลย
แม่น
จอจัน
บ่เมื่อยก็ได้
ฮ้อน เดี๋ยวได้สะ
เพื่อนเพิ่นแถวนี้แล้วบ่เลยเนาะ
แม่น
มีแต่เพิ่นสิอยู่
นี่ก็เขาเจ้าเฮ็ดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ปิ่นกล้องใส่กันอยู่ของสองคนนี่
ละน้อยคือมาน่ารักแต่เอาอีกแล้ว
ผู้เพิ่นหนุ่งสุดเนาะ
เอ้
หนุ่งสุด
ยยังยิ้มยังงามละน้อยนี่
สองคนนี่พากันขี่รถถีบมาแต่เพื่อนแม่เพิ่นผู้ใดเนาะ
สุเพิ่นมาสองคนเพิ่นมาเห็นทางน้องแหล่อยู่พี่พ่อแม่พี่น้อง
รถถีบไอ้ลินเพิ่นขี่รถถีบตัวใหญ่
ทางน้องลินก็มีคิ้วกว่าน้องแหล่อยู่พ่อแม่พี่น้องโอ้ยสายตาหั่นนะ
น้อยก็ขี่ตัวนี้ ก็เสียงหยำน้ำก้อนดังมานาน้ำแข็งหยำดังกรอบกรอบเนาะ
แบบแดดแห้งพ่อแม่พี่น้อง จนได้มาลบมาลี่อยู่นี่โอ้
มา
ย
ลี น้องลินเพิ่นจักปีน้องลินจักปีแล้วจ้ะล่ะ
จักปีแล้วล่ะ
สิบสองปี
สิบสองบ่
ทางน้องลินสิบสองปีพ่อแม่พี่น้อง
น้องละน้อยนี่ฮอดแล้วเก้าปีปลาย
อะไร
น้องละน้อยประมาณแปดเก้าปีนี่แหละ
เด้เนาะ
อะไร
แถวเพิ่นหล่อนแต่โดนน่ะเด้
แม่นหล่นแล้ว
อะไร
ฮะ
เงินไปแหละเงิน
เอ้ยก็บ่ฮู้แล้ว
เพื่อนเพิ่นแล้วเนาะ แต่ว่าหัวเพิ่นนี่แบบหาอันนาไข่ไข่เฮารีดเนาะ
แม่น
มันมันยังบ่ออกต้องซื้อแนวรีดมาเด้อถ้ามีเงินนะ รีดรีดไข่มันออกได้นี่ มันรีดบ่แล้วเนาะแต่ว่ามันมันติดอยู่ในอันนี้ในผม
มีแต่น้องทิ้งโทยน้องบ่ได้มานำเนาะ
เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
แม่น
มีแต่เฮาตอนแรกมาสองคนกับผู้วงเพิ่นว่านั่งไปนั่งมาผัดโพโวสองไอ้น้องเพิ่น
<laughs> ขี่รถถีบมาพ่อแม่พี่น้อง
โดย
โอ้ยมาเยี่ยมดินมื้อนี้ก็แบบแดดแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องแบบ พ้นบ่ตกเลย
ทางนี้
นี่ได้
แบบ
ก็เป็นเพื่อนแม่
ละน้อย
แดด
ผู้วงเนาะออกไปทางนี้
กินถึงมือตุ่ม
แต่ว่าออกไปทางนี้นี่
เห็นอันนี้ได้ละน้อยเด้อ
ออกไปเพื่อนน้องอาตี้แล้วก็บรรทัดมันมีทางสองเส้น โดย จะออกไปทางนี้แล้วขาเมืองมันก็ใกล้แน่เนาะทางคุณมันจะเป็นทางใหญ่
อ๋อไงพูด
มันก็โค้งหน่อยนึง คนกับบ่ได้ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดจุ่มอยู่
ฝนบ่ได้ชูตกดอก
ฮ้อนแห้งเลย เพิ่นสิเมื่อเฮือนแม่เพิ่นอยู่บ่มื้อนี้หรือว่าจังได
อู้ แม่นสิเมื่อเฮือนแม่ก่อนแล้วก็สิว่าสิไปไสน้อ สิไปสูกพื้นซอยเพิ่นบ่บ่แม่นเพิ่นสูกแล้วละบ่ป่านนี้
โดนแล้วเนาะเมื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเลยได้สาเหตุอะไร
แม่น <laughs> มื้อเช้านี้ก็ทางน้องแหลก็ อนามัยทางเดินบ้านอยู่กับแบบ
เรื่องนี้
แม่เพิ่นก็อ้ายทงเพิ่นก็แบบเพิ่นไปต่อทานแล้วเพิ่นก็โทรมาว่า
เบิ่งเอ้ยสิใส่ให้เด้อ จับดูน้องลินมามายืน
เอาน้องลินไปอันสูบพื้นซอยแม่ในเด้อทางน้องแหลก็เลยไปส่งทางน้องลินมาสูบพื้นซอยแม่พ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหลก็ อยู่ทางเฮือนพ่อแหลอนามัย แถวเฮือนซานพ่อแม่พี่น้อง อากาศร้อนแห้งพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็ ปา มาทางนี้พ่อแม่พี่น้องเกี่ยวมาทางนี้ ทางน้องลินเพิ่นก็มาทางนี้กับน้องละน้อยเพราะว่าลัด มาทางเฮือนแม่ของน้องแหล่ตัวนี้ ร้อนแห้งพ่อแม่พี่น้อง
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นตอกมันตอกนี่เนาะ แต่ว่าเสียงเพลงก็มีอยู่เด้
อืมละน้อยนี่ ชุดคือยาวเท่ละ
ค่อยจบคลิปก่อนไปตอก หนังรถนี่ให้
เป็นได้เป็นได้
ค่อยหนังรถนี่มันอันนั้นโพด
บอก บอกเลย
กินข้าวกับยังละน้อยน้ำแม่นะกินข้าวกับยังละน้อย
กินกับตำบักหุ่งเพิ่นว่า
ละน้อย ข้าวกับยังน้ำแม่ หืม
ผู้วงเพิ่นใส่หมวกเลยเพิ่นฮ้อนแฮง
แต่มันคุ้ง
ชบคือแดงแท้เนาะเบิ่งในกล่องเอ้ยนี่ชบคือแดงแท้
เพิ่นลักทาลิปเอื้อยบ่จ้าน้องละน้อยแม่ยิ้มและแม่แลนี่
<laughs> แน่เสือนะเอาขึ้นเนี่ยละไป
น้องลินเพิ่นนี่ คือว่าน้องละน้อยได้ยินแม่ว่า อันสิเอาเข้าโรงเรียนบ่
แม่น
อืมให้เพิ่นเรียนอยู่ไสน่ะ
เฮียนน้ำเอ้ยลินหั่นแหละวะ
อืมให้เรียนนำเอื้อยเพิ่น
จักมือใดดอก อยากเฮียนอยู่บ่ละน้อย
แหละ
เจ้าอยากเรียนอยู่บ่ล่ะ
ถามก็เพิ่นก็อยากเฮียนเฮียนเฮียน
เออ
หึ
น้องบอกเออ
น้องละน้อยนี่เพิ่นยังอัน
แม่ว่าว่าให้น้องเอาที่เครื่องค้าให้
อืม
ชีวิต
ทางน้องลินเพิ่นก็สิไปโรงเรียนเต็มโตแล้วบัดนี้
น้องละน้อยก็สิเข้านำเอื้อยเนาะ
ฮ้อนบ่ละน้อย ฮ้อนหรือเย็น ไผเฮยมา
นี่รถเพิ่นรถดินเพิ่นนั่น
น้อย
นาทีเลย หึ
เด้อ
ละน้อยแต้มยังเลยจะแต้มใส่เฮือนเพิ่นได้ละ
แต้มเอาเอาน้ำแต้มเป็นกระต๊อบเพิ่นได้นี่เนาะย่อไปเมียนอยู่ดินเพิ่นเด้
แม่น <laughs> ยอไปเมียนอยู่ดินคอยมันจังห่มเนาะเวลามา
น้อยตั้งแต่เดือน
เอาเข้ามาจอบดินเท่ากันนอนจักสองสามตื่นจังเมื่อ
แล้วก็มานั่ง <laughs>
มันมีกระต๊อบเนี่ยเนาะ
แม่น
โดยเนาะบัดนี้ก็มีแต่เฮาสิจบคลิปแล้วก็เฮาก็ไปเพื่อนแม่เพิ่นเนาะ
แม่น
ก็ออกมาทางนั้นเลยเนาะบัดนี้ก็มีแต่น้องอาตี้ก็สิจบคลิปไปเพียงสามีก่อนเนาะสบายดีเด้อทั้งผู้วง
สบายดี
โดยสบายดีน้องลิน
สบายดี
โดยน้องละน้อย
สบายดีสะน้อง
กินมาทีละ
น้องลิน
น้องละน้อย
สบายดี
สบายดี
สบายดีจะสบายดีหลายเถื่อเลยสบายดี
ละน้อยสบายดี สบายดีบ๊ายบาย
สบายดีละน้อย
น้อยเห็ดดีๆสบายดี
โดยเนาะตอนนี้ก็น้องอาตี้สิจบคลิปไปแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องเลย ค่ะวันนี้ก็มาแวะแวะมา
โดย ตอนนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องโดย ทางน้องแหล่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็ ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาเด้อขอบุญขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจน้องแหล่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี